ครับเด้อ มาเบิ่งเห็ดนำกันเด้อครับ เห็ดภูฐาน อายุเล้านี่เดือนที่ 5 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเดือนที่ 7 นำ เล้าที่เดือน 7 เดือน 6 เนาะ บ่เคยออกปานนี้จักเทื่อเด้อครับเด้อ นี่ตั้งแต่เปิดมานะครับ เก็บไปแล้วทั้งหมด 5 ตันกว่านะครับ บ่ โอ้ย บ่ 5 ตัน 3 ตัน 5 นิดๆ บ่รวมกับเดือนนี้ เดือนนี้วันที่ ตั้งแต่วันที่ 1 ฮอดวันที่ 20 นี่ ออกบ่หลายดอก แต่ยังบ่รวมของเดือนมีนานะครับ ไอ้ หยังวะ ยังบ่รวมกับเดือนมีนานะครับ นี่ออกได้แล้ว 3 ตัน 5 นะครับ บ่เคยเฮ็ดได้หลายปานนี้จักเทื่อเด้อครับเด้อ พี่น้อง ปริมาณก้อนเนาะ ก้อนในเล้านี่ 7,000 เนาะ โรงเรือนนี่ 7,000 เดี๋ยวโรงเรือนที่หลายที่สุดก็คือ 9,000 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะ 6,000 กว่านะครับ กับ 7,000 ด้วยกัน ออกทุกฮูเด้ มัน <laughs> มีแต่ฮูนี้ โอเค โอ้ พี่ก็มีเนาะ เต็มอยู่ อันนี้เดือนที่ 5 นะครับ เดี๋ยวเล้านี่เดือนที่ 7 เอาไปเบิ่งเล้าเดือนที่ 6 ก่อน แล้วสิวนกลับมาเดือน 7 นะครับ เป็นเทื่อแรกนะครับ แต่เฮ็ดเห็ดภูฐานมา ผมหาเล้าไฟแจ้งก่อนเด้อ แจ้งก่อน เอาฮูนี่แหละแจ้งก็หมู่แล้ว โอเคครับ เล้านี้ 6,000 เกือบ 7,000 นะครับ 6,000 กว่าๆ นะครับ ที่จริงก็เฮ็ดเล้าละหมื่นเบิดล่ะครับ แต่ว่ามันมีคนมาซื้อก่อนนำเนาะ เฮาก็ขาย อันนี้เดือนที่ 6 นะ แต่ก็ออกอยู่ มันก็บ่บางนี่พี่น้อง มันสีคือกันกับ <laughs> นี่นะครับ วานก็เก็บไปแล้ว ออกคักออกแน่ บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็น มาเล้าสุดท้าย เล้าที่เดือนที่ 6 นะฮะ โอ้ย อันนี้เล้าเดือน 6 นะครับ เล้านี้เปิด น่าจะช่วงเดือน 9 ผมบ่ได้เบิ่งวันเนี่ยชัดนะครับ เดี๋ยวเราบอกว่า ตัวที่เบิ่งมื้อมาก็คืออีกเล้าหนึ่ง มันเปิดวันที่ 20 เดือน 8 ดอกมันออกวันที่ 21 เนาะ เห็นไหม 21 เดือน 8 มาเบิ่งดอกสุดท้าย เอ้า เห็ด 7 เดือนตัวนี้ อายุ 7 เดือนนะ เบิ่งเด้อ อายุ 7 เดือน พอมีดอกเด้ <laughs> บ่ขี้ร้ายเด้อ บ่ขี้ร้ายเด้อ นั่นเนาะ ครับ นี่เล้านี่หลายกว่าหมู่ครับ เห็ด 9,000 กว่า เกือบหมื่นเนาะ ก็ขายก้อนไปกัน อันนี้เล้านี่ขายไปประมาณ 500 กว่าก้อนนะครับ ขายบ่หลายคือเล้าอื่น เล้าอื่นน่ะ ขายไป 2-3,000 ก้อนเนาะ มีคนซื้อก็ขายครับ อันนี้ก็มีอัดไว้อีกหลายครับ อีกหลายโรงเรือนครับ แต่ภูฐานมีแค่สามโรงเรือนนี่แหละ กับอยู่อีกสวนหนึ่งเนาะ อยู่สวนป่ายางผมก็ประมาณอีก 40,000 เนาะ อีก 40,000 ก้อน อยู่นี่ 20,000 กว่านะครับ อยู่นี่มีอยู่ 20,000 กว่าก้อน อะไร แต่ว่าถ้าดอกมันอายุหลายเนี่ย มันก็สิบ่งามเท่าใดเด้ครับ ที่จริงมันจะงามได้ 3-4 เดือนแรกอะครับ หลังๆ มันก็ <laughs> ไอ้เนาะ มันบ่มี มันก็เป็นเห็ดตะเบียขึ้นนำ แต่เขาเอิ้นเห็ดหยังเนาะ ผมก็บ่ฮู้กัน ก็เลยเอิ้นแต่เห็ดตะเบีย โอเคครับ คลิปนี้พาเบิ่งส่ำนี้ล่ะเนาะ ออนซอนเห็ดเด้ <laughs> บ่แม่นว่าหยังเลย เพราะว่าแต่เฮ็ดมายังบ่เคยออกแบบนี้จักเทื่อเด้อครับ เทื่อแรก เทื่อแรกของชีวิต ในการเฮ็ดเห็ดภูฐานนะครับ ที่ออกถึง 3 ตันกว่า จะเกิน 2 ขีดละ บอกง่ายๆ ซะ ถ้ามันออก 4 ตันกว่านี่ มันก็จะเกิน 2 ขีด แต่ก็บ่ฮอดดอก ผมคิดว่า เพราะว่าผมก็ได้ขีดกว่าๆ ตลอดนะครับ บ่เคยได้คือเขาเจ้านะ ที่ได้ 3 ขีด 4 ขีดจั่งซี้นะครับ เฮาได้ส่ำนี้ล่ะ <laughs> ได้บ่หลายครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ